ตั้งอกตั้งใจฝึกของเราทุกวันทุกวัน ถือศีลห้าศีลห้าจำเป็น ถ้าไม่ถือศีลห้าใจจะฟุ้งซ่านหาความสงบยากคนไม่มีศีลมีแต่ความฟุ้งซ่าน อย่างคนที่คิดจะทำร้ายคนอื่นฟุ้งซ่านนะ คนที่เมตตาคนอื่นสงบ คนที่คิดจะเอาของคนอื่นฟุ้งซ่านคนที่ให้คนอื่นได้สงบมีความสุข คนที่คิดจะเป็นชู้กับเขาฟุ้งซ่านไหมคนที่ซื่อสัตย์อยู่กับคู่ของตัวเองสงบ คนที่โกหกหลอกลวงฟุ้งซ่าน คนที่พูดความจริงสงบใจไม่ต้องคิดมาก เวลาโกหกต้องคิดไหม เวลาพูดความจริงต้องใช้ความคิดมากไหม ไม่มากเพียงแต่ดูว่าสมควรพูดหรือเปล่าเท่านั้นเอง สมควรพูดไหมสมควรพูดแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่โกหกเนี่ยโอ้โหต้องวางแผนนะใครเคยโกหกบ้างยกมือซิหลวงพ่อยกด้วยนะ สมัยเป็นโยมก็เอาเหมือนกันแหละนะสมัยยังไม่ได้ถือศีลนะ ไม่ได้ถือศีล ก็พอถือศีลนะ โอ้ยบางทีกลุ้มใจ ตอนนั้นรับราชการอยู่ หัวหน้ากองนั่งโต๊ะติดกับหลวงพ่อโทรศัพท์มันอยู่ตรงกลาง แกสั่งนะเดี๋ยวพี่จะรีบทำงาน ถ้าใครโทรมาหาพี่นะเธอบอกว่าพี่ไปประชุมนะ โอ้โหเราอธิษฐานเจ้าประคุณอย่ามีใครโทรมาเลยนะเราไม่อยากโกหก พออธิษฐานจบโทรศัพท์ก็กลิ้ง <laughs> เวรแล้วว่านะหยิบมาจะคุยกับหัวหน้ากองจริงๆอ่ะ นะว่าทำไงดี เราพูดเบาๆยกโทรศัพท์ออกหัวหน้ากองสั่งไว้ว่า ตอนนี้ไปประชุมครับนะ ลงอกไปหน่อยแต่ว่าใจเศร้าหมองไหมหมองหน่อยๆมันหลอกนิดหน่อยนะ เนี่ยเป็นฆราวาสนะลำบากลำบากนะเป็นฆราวาส ว่าจะถือศีลให้สะอาดหมดจดเนี่ยยากเหลือเกินนะ ต้องอดทนมาก แต่ถ้าเราอดทนได้นานๆนะการถือศีลจะง่ายขึ้น หลวงพ่อดูตัวอย่างตัวเองนี่แหละ ตอนทำงานใหม่ๆเราข้าราชการผู้น้อยอะ เวลาไปกินข้าวกินเลี้ยงนะ บนโต๊ะเราเนี่ย คนอื่นไม่กินเหล้าทั้งนั้นเลย มีเราไม่กินอยู่คนเดียวกินแต่กับ นะเหล้าไม่กินกินแต่กับกินโซดงโซดาอะไรไปนะ เขาก็เคี่ยวเข็นเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิ เราเราถือศีลเราจะกินแต่ถ้าเราไปบอกเขาว่าเราถือศีลนะคนมันจะโห่เอานะเพราะยุคนี้มันเป็นยุคของคนป่าเถื่อนคนไม่มีศีลมีธรรมถ้าเราบอกเราถือศีลนะมันจะโห่เอา หลวงพ่อบอกกินไม่ได้ครับแพ้เหล้า กินแล้วมันแพ้ แพ้จริงๆนะใจเราแพ้ เราไม่ได้ร่างกายแพ้นะใจเราแพ้กินไม่ได้ก็แพ้ ค่อยบอกไปเรื่อยนะ ต่อมาคนเขาก็รู้ว่าเราไม่กิน คนเขารู้ว่าไม่กินแล้วพอเราซีมากขึ้นมากขึ้นนะใหญ่ขึ้นมาใครมานั่งโต๊ะเราเนี่ยไม่กล้ากินเหล้านะ รู้ว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะปลอดเหล้าเออ เนี่ยต้องใช้เวลาเป็นสิบปีนะสิบสิบปีนะ เพื่อจะถือศีลแล้วสบายขึ้นสบายขึ้นถือที่แรกยากมากเลยงั้นอดทนเอานะถือศีลต้องฉลาด ถ้าถือศีลแล้วไม่ฉลาดเนี่ยตรอมใจตายนะ